สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา คุยถึงเรื่องกระท่อมกันต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามแล้วก็สอบถามข้อมูลกันมานะครับ ก็ถือว่ามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ วันนี้ หลังจากที่เราคุยถึงเรื่องก่อนหน้านี้นะฮะคุยเรื่องว่าขยายพันธุ์ยังไง จะเสียบยอดยังไง จะปลูกยังไง จะดูแลประคบประหงมในเบื้องต้นยังไงนะครับ กันแล้ว วันนี้เราก็จะมาดูในเรื่องของบุคลิกภาพของต้นไม้ชนิดนี้นะครับ มาดูกันว่านิสัยเขาเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็ทาง หลักวิชาการอะไรพวกนี้นะฮะเราก็มาลงกันบ้างเพื่อเราจะไม่ทิ้งหลักวิชาการเนาะ นะ ก็ ยังไงก็ต้อง ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าข้างหลังมันเป็นบ่อปลาเนาะมันจะมีปั๊มมีอะไรมีปลากระโดดเดี๋ยวไก่ก็ไปไก่ก็มานะฮะก็ตามสภาพนะฮะโอเค <coughs> มาเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ ต่อ หนึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันว่า ไอ้ พืชกระท่อมเนี่ย มันมีกี่ชนิดมีกี่สายพันธุ์นะครับ ก็เห็นมีหลากหลายเลย มันมีหลายมากมายนะฮะแต่หลักๆแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกเป็น3สายพันธุ์ เป็นหลักนะครับ3สายพันธุ์ก็คือ 1 ก้านเขียว 2 ก้านแดง แล้วก็ 3 หางกั้งนะฮะ ลักษณะของทั้ง3อย่างเนี่ยอย่าง2อย่างแรกเนี่ยแยกกันตามสีของก้านใบเนาะเนี่ยก้านใบอันนี้แดงทั้ง2ต้นเลยเป็นก้านแดง แต่จะเป็นก้านเขียวเนี่ยตรงก้านเนี่ยเขาก็จะสีเขียวนะฮะแต่ส่วน ตัวหางกั้งเนี่ยตรงหลังใบเนี่ยหลังใบเนี่ย เขาก็จะมีแบบ ติ่งออกมานะ4 5 6 ติ่งแล้วแต่ชนิด แยกแขนงก็ไปอีกเยอะแยะเลยนะฮะแต่ก็จะมี3ลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ความนิยม ที่เอาไปใช้กันนะครับ อย่างเคี้ยวเนี่ยเขาก็จะนิยมเป็นก้านเขียว นะจำเป็นผมได้อยู่ภาคตะวันออกเนาะภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ย นิยมเคี้ยวก็จะเป็นก้านเขียวกับก้านแดง ก้านเขียวก็จะอร่อยมันนะครับ แล้วก็ไม่แรงมาก แต่จะเป็นก้านแดงเนี่ยฤทธิ์ทางยาเนี่ยเขาจะแรงขึ้นมาอีกนะฮะ แล้วก็ตอนเคี้ยวเขาจะเด็ดก้านออก จะกินเฉพาะใบแล้วก็คายชานออก ส่วนหางกั้งเนี่ยถ้าแบบไม่ได้เคี้ยวไม่ได้แบบเคยชินมาก่อนอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่นิยมเคี้ยวกันเท่าไหร่เพราะว่ามันแรงฮะมันเมาเขาก็เลยจะเป็นนิยมเอาไปต้มนะฮะเอาไปต้มดื่มน้ำดื่มอะไรเงี้ยถ้าส่วนใหญ่ก็จำเป็นพวกก้านแดงกับหางกั้งไปนิยมไปต้มกันนะครับ ต้ม กินเพื่อที่จะออกใช้งานกลางแจ้งงานอะไรเงี้ยก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็มาอีก <coughs> ต่อไปนะครับ ต่อไปก็เป็นลักษณะของลำต้นเนาะ ในส่วนของลำต้นเนี่ย เท่าที่ ไปศึกษามานะครับ แถวภาคใต้จะเยอะนะฮะมีเยอะมีต้นใหญ่ๆอยู่ในป่าอะไรดงอะเยอะ ยังมีอยู่เยอะเลยครับ เขาเคยวิจัยกันมาว่าแต่มหาลัยเกษตรศาสตร์เนาะเคยไปศึกษามาว่าบางต้นเนี่ยใหญ่ลำต้นกว้างถึงประมาณ 2.5 เมตรได้ก็ เนี่ยใหญ่เลยบางทีก็2คนโอบนะฮะ ลำต้นใหญ่แล้วก็อายุของต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ยืนต้นเนาะ มีอายุไขก็เป็นร้อยปีเป็นร้อยปีฮะอย่างน้อยก็ร้อยปีแน่นอนแต่หลังจากนี้ไปก็อาจจะมากกว่านี้อีกนะฮะ ก็ลักษณะทรงพุ่มก็จะมีความกว้างประมาณ 5-6 เมตรก็คือเป็นไม้ทรงพุ่มเนาะพุ่มเขาจะกว้าง พุ่มเขาก็จะกว้างแล้วก็ ลำต้นเนี่ย เนื้อไม้เนี่ยเปลือกเขาจะเป็นเนื้อไม้เป็นเนื้อไม่แข็งเนาะเป็นไม้เนื้อไม่แข็งแล้วเปลือกจะหนาเปลือกนี่ก็เป็นยาด้วยนะครับ เปลือกก็เป็นยาด้วยอะไรด้วย เนาะ แล้วก็ ลักษณะการหากินของ ราก อะไรพวกนี้ เขาจะเป็นไม้ที่ รากจะหยั่งออกไปข้างๆแล้วก็ลงลึกซึ่ง จะเก่งในการหาน้ำ ในช่วงเวลาหน้าแล้งอะไรเงี้ยเขาก็จะยืนต้นอยู่ได้แต่ก็จะไม่งามเนาะแต่เขาก็จะไม่ตายเพราะว่ารากเขาลงลึกแล้วก็สามารถที่จะดูดน้ำจากใต้ดินขึ้นมาได้อีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมก็ไม่ตาย นะ น้ำท่วมเนี่ยขังเท่าไหร่ก็ไม่ตายและชอบพื้นที่แฉะพื้นที่แบบน้ำชื้นน้ำอะไรเขาจะโตไวมากๆเลย นะฮะ แล้วก็มาอีกอันนึงก็คือ ลักษณะกิ่งนะครับ กิ่งของต้นไม้ชนิดนี้นะฮะก็จะแบ่งเป็น3อย่างก็คือ1อันนี้สมมุติว่านะครับอันนี้เป็นที่เราทำไว้นะครับอันนี้ตอกระทุ่มเนาะอันนี้เป็นยอดกระท่อมเราอนุมานว่าอันนี้เป็นลำต้นแล้วเนาะ อันนี้คือลำต้น แล้วส่วนกิ่งเนี่ยจะมีอยู่3ชนิดก็คือกิ่งหลักก็คือกิ่งตัวเนี้ยที่ออกจาก ลำต้นเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นกิ่งแขนงก็คือกิ่งที่ออกมาจากตรงเนี้ย